โลกใบนี้จะให้เกียรติเราก็ต่อเมื่อเราให้เกียรติตัวเองก่อน วันนี้นะคะครูฝ้ายจะเอาห้าวิธีค่ะ ที่จะทำให้โลกใบนี้นะคะ หันมาให้เกียรติเรา เพราะเราได้ให้เกียรติตัวเองเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ จงซื่อสัตย์กับคำพูด หัวใจและสัญชาตญาณที่ตัวเองมี ข้อที่สองค่ะ จงมอบเสียงหัวเราะให้กับตัวเองได้ตลอดเวลา ข้อที่สามค่ะ การลงมือทำเสียงดังมากกว่าคำพูดที่เราพูดออกไปนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ เวลาที่เราเจอเหตุการณ์อะไรนะคะ จงใช้หัวใจในการฟังเสียงของคนอื่น จะไม่ตัดสินคนอื่นจากคำพูดของใครก็แล้วแต่ แล้วก็จะไม่ตัดสินใจจากการที่เรามองเห็นเขาแค่มุมเดียวเท่านั้น ข้อที่ห้าค่ะ จงปรับตัวและพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะวันนี้ทำได้ดีแล้ว พรุ่งนี้สามารถทำได้ดีกว่าค่ะ ให้บอกกับตัวเองแบบนี้ในทุกๆวัน และถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดบวกเพื่อกดติดตามช่องครูฝ้าย และถ้าใครมีคำถามตรงไหนก็สามารถพิมพ์คำถามถามไว้ได้เลยนะคะ ครูฝ้ายจะลงคลิปทุกวัน ใครที่อยากจะปรึกษาการทำออนไลน์หรือจากต้องการนะคะ ปลดล็อกนะคะ ความเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ สามารถสอบถามครูฝ้ายได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ